สวัสดีเช้าวันอังคารค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ ทุกคนสบายดีนะคะ ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ คลิปนี้นุ้ยจะพาทุกคนไปเช็คสภาพอากาศของบ้านเรา พร้อมกับจังหวัดเสี่ยงภัยฝนตกหนักค่ะ ก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดของข่าว นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา ขอกำลังใจค่ะจากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ ฝากกดกระดิ่งด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ติดตาม เมื่อวานฝนฟ้าเป็นยังไงคะ มีที่ไหนตกถึงเช้าบ้าง วันนี้นะคะ ฝนก็ยังคงมีตกต่อเนื่องทุกภาคค่ะ เหมือนเดิมช่วงบ่ายค่ำยกเว้นภาคอีสานค่ะ ส่วนภาคเหนือและภาคใต้ยังคงต้องระวัง อาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันได้ เหมือนที่นุ้ยบอกเมื่อวานนะคะ ใครที่ชอบอากาศหนาว รอไปก่อนค่ะ หลังวันที่ 7 หนาวมานะคะ มาพร้อมกับฝนค่ะ ข้อมูลยังมีการเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันที่ 2 พฤศจิกายนกันค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงก็ยังคงแผ่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้มีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน และในขณะที่ลมตะวันออกพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำ ปกคลุมบริเวณตะวันออกของแหลมมาลายู ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นค่ะ และมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคใต้ และภาคใต้ก็มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่นะคะ จังหวัดเสี่ยงภัยฝนตกหนักก็อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาส ระนอง พังงา กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ ทะเลก็มีคลื่นสูงมากกว่า 1-2 เมตรค่ะ ขอให้ประชาชนที่อยู่บริเวณภาคใต้ระวังอันตรายค่ะจากฝนตกหนักและฝนตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้นะคะ ส่วนภาคอื่นๆ ภาคเหนือก็มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน ตาก สุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะอยู่ที่ 20-24 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน ฝนลดลงนะคะ มีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ อยู่บริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22-24 องศาเซลเซียส ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม ราชบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาครค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22 ถึง 25 องศาเซลเซียส และภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ค่ะ บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี และระยองค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24 ถึง 25 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นนะคะ ต่ำกว่า 1 เมตรค่ะ จบพยากรณ์อากาศขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ติดตาม พบกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ